อันนี้มันน่าจะเป็น นกกระทามั้งอะพี่น้อง เพราะว่าป้าทันก็จำไม่ได้แล้วว่า มันคืออะไร อันนี้เป็นหัวผ่าของนกกระทามัน ไม่ออกสักทีเนาะป้าทันก็เลยเอามาผ่า แล้วก็เอาวางไว้จ้าดูดิ มันขึ้นมาเยอะมากเลยพี่น้องจ๋า แล้ววันนี้ป้าทันก็เลยจะต้องมาเปลี่ยนกระถางให้น้องเขาจ้า สบายดีบายทันพี่น้องจ๋า คลิปนี้ป้าทันก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้น้องบอนสีนกกระทาของป้าทันเนาะ กระถางอันนี้ก็เป็นกระถางของ อีเหนาจ้ะพี่น้องจ๋าที่ป้าทันเพิ่งจะเปลี่ยนออกไปป้าทันก็เลยจะกระถางใบเนี้ยมาปลูกนกกระทา ปลูกหลายๆเดียว ปลูกหลายๆต้นในกระถางเดียว เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกขายปลูกไว้เป็นไม้ประดับของเราเอง ปลูกเขาก่อน ไว้เขาโต แล้วเราค่อยมาเปลี่ยนกระถางอีกรอบหนึ่งจ้า ก็ปุ๋ยขี้วัวสูตรเดิมเลยจ้าพี่น้องจ๋าส่วนของดินที่ป้าทันก็ผสมเอาไว้เนาะ ก็มี ดินที่ดินก้ามปูที่เราซื้อทั่วไปแล้วก็ กากมะพร้าว ขุยมะพร้าวจ้าพี่น้องจ๋าแล้วก็ในนั้นก็จะมีแกลบดำผสมอยู่ แล้วก็ ขี้วัวก็ผสมอยู่นั้นเช่นกันจ้าพี่น้องจ๋า อันนี้ป้าทันไม่แน่ใจว่ามันเป็นนกกระทาหรือเปล่านะ เพราะว่าป้าทันจำไม่ได้แล้ว มันปลูกเยอะเกินอ่ะพี่น้อง โอ้ยน้องก็บอบบาง เหลือเกิน น้องน่าจะ เอาไว้รวมกัน ส่วนอันนี้ Oh my god ไม่รู้น้องเขาโตหมดหรือยังนะ แต่ว่า ป้าทันก็จำไม่ได้แล้วป้าทันเพาะไว้ โอ้โหรากเพียบเลย โอ้ยสงสัยจะ นกกระทา สงสัยจะเอากระถางเดียวไม่ได้แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าดูดิ รากเขาเยอะมาก รากเขาเยอะมากเลยอ่ะ ที่กำลังจะขึ้นมาอีกก็มีอยู่ น่าจะแบ่งเป็นสองกระถางแล้วแหละพี่น้อง อันนี้ก็ไว้ตรงนี้ Oh my god วันนี้เปลี่ยนกันหลายกระถางเลยพี่น้อง เรียบร้อยหนึ่งกระถาง โอ้ย โอ้ย ไอ้ยา ดูดิ สมบูรณ์มาก อันนี้เอาได้จ้ะ เป็นดินที่ป้าทันบำรุงไว้แล้ว เป็นดินเก่า ป้าทันผ่าหัว แค่นี้เองนะ โอ้ยกำลังจะขึ้นมาอีก เยอะอยู่อ่ะ กำลังจะขึ้นมาอีกเยอะอยู่เนี่ยพี่น้อง แย่แล้ว กระถางไม่พออีกแล้ว กระถางไม่พออีกแล้วพี่น้อง ขึ้นมาให้ยังหลายแทสู ตรงนี้น่าจะมีอยู่เดี๋ยวเนี่ย แต่ว่ามันยังไม่ออก ก็ดินเก่า เพราะดินนี้เป็นดินป้าทันผสมไว้อย่างดีเลย ใส่วิตามินเข้าไปเพียบเลย นี่ อันนี้ก็กำลังจะขึ้น เอาหมักไว้ อยู่ด้วยกันนี่แหละ สู ไม่มีกระถางใส่ 5-6 ต้นต่อหนึ่งกระถาง โอ้โห จะรอดไหมจ๊ะ พี่น้องจ้า วันนี้ฝนตกนะคะ นับจากที่ป้าทันเปลี่ยนกระถางน้องเขาเนาะที่ป้าทันปลูกไว้หลายๆอันน่ะ ก็มาอยู่ในรวมเดียวกันเนาะ ตอนนี้น้องเขาก็1 อาทิตย์แล้วที่ป้าทันดูเขาอยู่ เขาก็สวยงามจ้ะพี่น้องจ๋า สวยงามมากเลย นี่2กระถางหนึ่งนะคะ แล้วก็นี่1กระถาง ต้นนี้ที่มันกำลังจะงอกมันก็งอกออกมาแล้วนะพี่น้อง จ้า ป้าทันก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่น้องๆทุกบ้านทุกช่องเลยจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจป้าทันตลอดเวลา สำหรับเพื่อนใหม่นะจ้าป้าทันก็ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทันในการทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้า Thank you for watching. See you later.